เราทั้งหลายนี่เป็นเหมือนกับเด็กอ่อน ชอบร้อง ชอบขอขอนั่นขอนี่ มาวัดแล้วมาขอ มาทำไมโยม มาขอพรจากท่านหน่อยพรอะไร อะไรก็ได้เสียมันดีขึ้น ทำเอาเอง หลวงพ่อบอกว่าทำเอาสิ อยากได้อะไรก็ทำเอา ไปเที่ยวขอคนอื่นไม่ได้มันหน้าขายหน้า ทำเป็นเด็กอมมือไปได้โตป่านนี้แล้ว ยังเป็นเด็กอมมือไปเที่ยวขอนั่นขอนี่มันไม่ถูกต้อง ต้องทำเอา สิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ เหตุมันอยู่ที่ตัวเราเองทำเอา อยากจะเป็นทุกข์ก็ทำเหตุให้มันเกิดทุกข์ อยากจะชิบหายก็ทำเหตุให้มันชิบหาย เล่นการพนันเที่ยวกลางคืนก็เพื่อนชั่ว สนุกสนานในทางสิ้นเปลืองเงินทองไม่ตอนใดก็ได้จำนำนาจำนำสวนชิบหาย ทำเอา อยากได้อะไรก็ทำ แต่ว่าไม่มีใครอยากได้ชั่ว เมื่อไม่อยากได้ชั่วก็อย่าทำชั่ว อยากได้ดีก็ทำดี ทำดีไปทำจนไม่อยาก ถ้าทำดีจนไม่อยากแล้วก็ใช้ได้ ถ้าทำดียังอยากอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้ มันยังเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ แต่เมื่อใดเราทำดีโดยไม่อยากไม่อยากได้ดีนั่นแหละใช้ได้ ถูกต้องแล้ว คือทำโดยไม่เอาแล้วมันถูกต้อง ถ้าทำจะเอาแล้วมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะการเอาแล้วมันเป็นทุกข์ ไม่ได้ดังคิดก็เป็นทุกข์ไม่ได้เหมือนใจก็เป็นทุกข์ทุกข์ก็จะเอา พระพุทธเจ้าตรัสสอนไม่ให้เอา ให้ให้ ให้จนหมดตัว ให้หมดตัวนะให้ยังไง คือหมดความยึดถือ หมดความคิดที่จะเอาเรียกว่าให้หมดตัว พอหมดตัวมันไม่มีอะไรจะยึด ไม่มีอะไรจะแบกจะถือ มันก็เบา ถ้ายังเที่ยวแบกเที่ยวถือมันก็หนัก ให้ตัวตนให้มันหมดไป จนไม่มีตัวจะให้ ไม่มีตัวจะเอา ไม่มีตัวจะสุขไม่มีตัวจะทุกข์หมดตัว ให้หมดตัว หมดตัวก็สบาย เขาเรียกว่าเป็นอนัตตา เราสวดทุกวันนะสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาสวดทุกวัน นั่นแหละหัวใจพระพุทธศาสนา หัวใจของพระพุทธศาสนาคือเรื่องอนัตตา